บทที่ 56 สมมุติสงฆ์ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับความกลัว เขาตอบ เอาอีกแล้ว มันเกี่ยวกับความกลัวอีกแล้ว มันเกี่ยวกันอย่างไรครับ ผมถาม ในช่วงต้นๆของการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ผู้คนก็เกิดสภาวะการเป็นพุทธะได้อย่างมากมายมหาศาล เมื่อเขามีความเป็นพุทธะที่สมบูรณ์แบบแล้ว เขาจึงปวารณาตนที่จะทำหน้าที่บอกวิธีการเป็นพุทธะนี้ต่อๆไป พระพุทธเจ้าจึงเรียกคนกลุ่มนี้ว่า อริยสังฆะหรืออริยสงฆ์ อันหมายถึงกลุ่มคนที่สามารถเข้าถึงความรู้อันเป็นอริยะ หรือเป็นสังคมของผู้ที่ทำสิ่งประเสริฐ และทำหน้าที่เผยแผ่แนวคิดการเป็นพุทธะ หรือการเป็นจิตอันประเสริฐ สืบต่อไปอย่างไม่รู้จบ แต่หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เหล่าประชาชนและกษัตริย์ ผู้มีความเลื่อมใสพระพุทธเจ้า ต่างเกรงว่าวิธีการของพระองค์จะหายไป จึงมีมติให้จดบันทึกวิธีการทั้งหมดไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งช่วงแรกของการบันทึกนั้น จะเน้นเฉพาะหลักการสำคัญสำคัญ และประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า แต่ต่อมาภายหลังได้มีการเพิ่มเติมเนื้อหาให้ละเอียดมากขึ้นมากขึ้น เกิดการจำแนกข้อธรรมมากขึ้นมากขึ้น ผ่านการประชุม หรือที่เธอเรียกว่าสังคายนา เพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาให้มากขึ้นมากขึ้น ผ่านกาลเวลาหลายยุคหลายสมัย โดยเฉพาะการประชุมเพื่อปรับปรุงเนื้อหาราว 200 ปี หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ซึ่งเป็นครั้งที่ทำให้เนื้อหาถูกบิดเบือน จากหน้ามือเป็นหลังมือ และเนื่องจากเวลานั้น ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าได้ขจรกระจายไปยังดินแดนอันไกลโพ้น และมีสมาชิกสงฆ์เกิดขึ้นมากมาย แต่สงฆ์เหล่านั้นยังไม่มีคุณสมบัติของการเป็นพุทธะอย่างแท้จริง จึงเรียกสงฆ์กลุ่มที่เกิดขึ้นจากเพียงแค่ผ่านพิธีการบวชนี้ว่าสมมุติสงฆ์ โดยคนกลุ่มนี้จะทำหน้าที่เอาความรู้ในคัมภีร์ที่บันทึกไว้นั้นไปสั่งสอน นับจากนั้นเป็นต้นมา กลุ่มคนที่เป็นอริยสงฆ์ก็เริ่มลดน้อยลง ลดน้อยลง จนหายไปในที่สุด เขาอธิบาย เรื่องมันซับซ้อนเข้าใจยากจังเลยนะครับ ผมตัดพ้อ ฉันขอเปรียบเทียบกับเรื่องราวหนึ่งก็แล้วกัน สมมติว่ามีครูสอนดนตรีคนหนึ่ง สอนนักเรียนที่ประสงค์จะเป็นนักดนตรี โดยครูคนนั้นก็มีความสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ และสามารถประพันธ์เพลงใหม่ที่ไพเราะขึ้นมาได้ จนเขาถูกเรียกว่าเป็นศิลปิน เขาจึงนำวิธีการทั้งหมดมาสอน ทุกครั้งที่สอน เขาสามารถแนะนำวิธีการเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกขั้นตอน เพราะเขามีความเชี่ยวชาญ และมีความเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว จนสามารถฝึกนักเรียนทุกคนให้สามารถเล่นเครื่องดนตรีนั้นๆได้ และนำไปต่อยอด โดยแต่ละคนก็สามารถประพันธ์ สร้างสรรค์เพลงขึ้นมาใหม่อย่างไม่รู้จบ พูดง่ายๆคือ ครูที่เป็นศิลปินจะสามารถสอนลูกศิษย์ให้เป็นศิลปินได้ และศิลปินใหม่ก็สามารถสอนคนอื่นๆให้เป็นศิลปินต่อๆไปได้ แต่ภายหลังได้มีการจดบันทึกเป็นหลักสูตร เพื่อนำมาใช้ในการเรียน ซึ่งครูที่นำไปสอนไม่มีคุณสมบัติของศิลปิน ไม่สามารถเล่นดนตรีได้ ไม่สามารถสร้างสรรค์บทเพลงใหม่ๆ ที่ไพเราะได้ สิ่งที่เขาสอนคือความรู้ของครูอาจารย์ที่บันทึกเอาไว้ ไม่ใช่ความรู้ของตนเอง สิ่งที่ได้คือคนที่สามารถจำความรู้ได้ และนำไปสอนคนอื่น ให้จำความรู้ต่อๆไป คนที่เป็นศิลปินจึงหายไปในที่สุด เพราะทั้งครูทั้งศิษย์ต่างไม่มีใครเป็นศิลปิน เขาอธิบาย อ้าว ตำราไม่สามารถทำให้คนเป็นศิลปินได้หรือครับ ผมถาม เป็นได้ ถ้าเขานำความรู้ที่ได้ไปลงมือปฏิบัติ โดยจับเครื่องดนตรีขึ้นมาเล่น ฝึกสร้างสรรค์ประพันธ์บทเพลงใหม่ๆ แต่สิ่งที่ปรากฏณเวลานั้นคือ เขาทำแค่ท่องจำความรู้เก่าๆนั้น และประกวดกันว่าใครจำได้มากกว่ากัน หรือจัดลำดับความจำว่าใครอยู่ในลำดับไหน ชั้นไหน โดยไม่ได้ลงมือปฏิบัติอะไรเลย เรื่องการลงมือปฏิบัตินี้ แท้จริงแล้ว ศิลปินบางคนอาจไม่จำเป็น ต้องมาร่ำเรียนจากหลักสูตรที่ครูสอนเลยก็ได้ เพียงแค่เขาลงมือ เอาดนตรีชิ้นนั้นมาฝึกหัดด้วยตนเอง ลองผิดลองถูกด้วยตนเอง หากเขามีความพยายามมากพอ มีความมุ่งมั่น มีความรักความใส่ใจ มีความละเอียดละเมียดละไม มีความอดทน เขาก็สามารถเพิ่มพูนทักษะที่จะทำให้ไปสู่เป้าหมาย การเป็นศิลปินได้เช่นกัน เขาตอบ ผมเข้าใจนะครับว่าถ้าเป็นนักดนตรีหรือศิลปินต้องผ่านการลงมือปฏิบัติ แต่สำหรับเรื่องของพระพุทธเจ้า เรื่องของสภาวะการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณนั้น การปฏิบัติคืออะไรล่ะครับ ผมถาม ฉันคิดว่าเธอควรเก็บคำถามนี้ไปถามพระพุทธเจ้าดีกว่า แต่ที่แน่ๆ ผลลัพธ์ของการเป็นจิตพุทธะย่อมไม่เหมือนกับการเป็นจิตมนุษย์อย่างแน่นอน เขาตอบพร้อมกับทิ้งปริศนาให้ผมได้ติดตาม ถามพระพุทธเจ้า แสดงว่าตัวผมที่เป็นปัจจุบันนี้จะได้ไปสนทนากับพระพุทธเจ้าในอดีตอย่างนั้นหรือครับ ผมถามต่อทันที ใช่สิ เขาตอบ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นแค่การเห็นพระองค์ผ่านสายตาของอชิตดาบสเท่านั้น ผมสามารถสนทนากับพระพุทธเจ้าได้ด้วยหรือครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ผมถาม เธออย่าลืมสิว่าขณะนี้เธอกำลังเดินทางด้วยจิต และคุณสมบัติที่สำคัญของจิตคืออยู่เหนือกาลเวลา ในหนึ่งห้วงขณะจิตที่เป็นห้วงเวลาของโลก มันสามารถแบ่งห้วงเวลาที่อยู่ระหว่างกลางนั้นได้อีกมากมาย เปรียบเสมือนเวลาที่อยู่บนโลกของเธอนั้น มีลักษณะเป็นแนวระนาบ ส่วนเวลาของจิตนั้น มีลักษณะเป็นแนวดิ่ง ที่สามารถแทรกอยู่ระหว่างแนวระนาบได้อย่างเป็นอนันต์ เขาพยายามขยายความ ท่านคิดว่าผมจะเข้าใจภาษาที่ท่านพูดไหมครับ ผมถาม ฉันไม่รู้ ฉันแค่บอกไปตามสิ่งที่ฉันเข้าใจ เขาตอบ บอกตามตรงนะครับ มันไม่เข้าหัวผมเลยสักนิด ผมพูด ไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะเข้าใจมันไหม เพราะถึงเธอจะเข้าใจ แต่ถ้าเธอยังไม่มีประสบการณ์ หรือไม่ได้ทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง เธอก็ไม่ได้ประจักษ์ต่อสิ่งที่ฉันบอกนั้นหรอก วันหนึ่งที่เธอได้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง และเธอได้เจอประสบการณ์แบบที่ฉันพูด เธอจะนึกออกเองว่า เธอเคยรู้เรื่องนี้แล้ว เพียงแต่ที่ผ่านมามันเป็นแค่ความรู้ และเวลานั้น เธอจะรู้อย่างถ่องแท้ รู้อย่างเข้าใจ รู้อย่างทะลุปรุโปร่ง เพราะเธอได้ประจักษ์แจ้งด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ เขาอธิบายเสริม ผมรู้สึกได้ถึงความเข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังไม่เข้าใจเท่านั้น ผมแกล้งเย้า ฉันคิดว่าเธอเริ่มมีคุณสมบัติเหมือนพวกเราแล้ว เพราะเธอเริ่มพูดจาวกวนได้เหมือนเรา เอาละขณะนี้เธอกำลังกลับมาที่เมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอแล้ว เธอลองไปสำรวจให้ชัดๆอีกครั้งสิ เขาพูด ได้ครับ ผมจำได้ว่าตั้งแต่อดีตที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่มาครั้งนี้เมืองสาวัตถีมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก มันดูเจริญขึ้นจนผิดหูผิดตา มีบ้านเรือนปลูกใหม่ผุดขึ้นมากมาย มีร้านรวงเปิดขายสินค้ากันอย่างคึกคัก มีกองคาราวานของผู้คนต่างถิ่นที่เดินทางมาปักหลักค้างแรม นอกเขตพระนคร และเข้ามาเดินปะปนกันในตลาด สังเกตได้จากการแต่งตัว และเครื่องประดับที่สวมใส่ สิ่งที่เห็นได้ชัด จากครั้งที่ผมเคยเป็นปุโรหิตหลวงของเมืองนี้คือ ตัวพระนครสาวัตถีดูมีสีสันสดใสขึ้น กำแพงเมืองที่แต่เดิมก่อด้วยอิฐเท่านั้น และมีความสูงตระหง่านประมาณตึก3ชั้น บัดนี้ถูกฉาบด้วยปูนขาว ผสมน้ำอ้อยและยางไม้ ตลอดทั้งกำแพง จนทำให้ดูสะอาดเรียบร้อย และดูสูงใหญ่ยิ่งกว่าเดิม อีกทั้งตลอดแนวกำแพง ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีการประดับธงทิว และโคมกระดาษหลากสี ที่ใช้บรรจุตะเกียงน้ำมัน เพื่อส่องสว่าง ทำให้นึกถึงภาพเวลาค่ำคืน บริเวณรอบกำแพงคงจะสว่างไสว ไปด้วยแสงไฟจากโคมเหล่านี้ ผมตั้งข้อสังเกต ท่านคิดว่าเพราะพระพุทธเจ้าหรือเปล่าครับ ที่ทำให้เมืองนี้เจริญขึ้นอย่างผิดหูผิดตาขนาดนี้ ผมถาม